ประชาชนจำนวนมากหลั่งไหลมาถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เช่นเดียวกับจิตอาสาที่มาร่วมทำความดี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยดูแลทั่วถึงทุกภาคส่วนที่ต้องการความช่วยเหลือ ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จึงร่วมกับองค์กรต่างๆ เปิดศูนย์ประสานงานทำดีเพื่อพ่อ Volunteer for Dad ขึ้น รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
นี่คือภาพการทำงานหลากหลายด้านของเหล่าจิตอาสาที่มาร่วมทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณท้องสนามหลวงแห่งนี้และเพื่อให้การทำงานจิตอาสาเป็นไปอย่างบูรณาการจึงเกิดเป็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กรุงเทพมหานครและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยได้เปิดศูนย์ประสานงานทำดีเพื่อพ่อ Volunteer for Dad ขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางระหว่างหน่วยงานกับประชาชนที่มีจิตอาสาต้องการช่วยงานแต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปริญญาเทวานฤมิตกุลรองอธิการบดีฝ่ายบริหารและความยั่งยืนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เปิดเผยว่าการมีศูนย์แห่งนี้เกิดขึ้นจะทำให้การบริหารจัดการจิตอาสาเป็นไปอย่างมีระเบียบเรียบร้อยและกระจายทั่วถึงทุกหน่วยงานเกิดการร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วนอย่างแท้จริง
ถ้าหากว่าเรามีการส่งต่อข้อมูลกัน ว่าร่วมกตัญญูปอเต็กตึงมูลที่ต่างๆต้องการอะไรประกาศออกไปประชาชนก็บริจาคที่นี่ ทุกคืนเวลาเที่ยงคืนน่ะ ก็จะมีรถ ยี เอ็ม ซี ของทหารเนี่ยเอาของเนี่ย ไปส่งตามจุดต่างๆรอบสนามหลวง นะครับนี่คือระบบของเรา
การเปิดศูนย์แห่งนี้ยังช่วยให้ผู้ที่ต้องการบริจาคสิ่งของรับทราบว่าภายในพื้นที่ท้องสนามหลวงต้องการสิ่งของบริจาคแบบใดประเภทใดซึ่งจะช่วยให้สิ่งของที่ได้รับบริจาคถูกนำไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนที่มาร่วมเคารพพระบรมศพและยังเป็นการลดจำนวนขยะจากสิ่งของที่ไม่จำเป็นได้อีกทางหนึ่งด้วย ด้านประชาชนนักเรียนนักศึกษาที่มาเป็นอาสาสมัครทำดีเพื่อพ่อต่างบอกเล่าเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ทำงานและการทำความดีครั้งนี้จะขอถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในช่วงที่ตอนที่รับสมัครเนี่ยก็จะมีการอบรมให้อาสาสมัครเข้าใจถึง ถังขยะแต่ละประเภทมันมีขยะประเภทอะไรบ้างนะฮะ ซึ่งก็จะมีถังขยะที่เห็นก็จะมีถังถ้าเป็นถังสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นใส่พวกเศษอาหาร
อย่างที่บอกว่าเราเนี่ยเป็นแค่คนเล็กๆในประเทศไทย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราทุกคนเนี่ยร่วมมือช่วยเหลือกันเนี่ยเราก็สามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นมาได้ค่ะ และเราก็สามารถเห็นจากบรรยากาศได้เลยว่าทุกคนเนี่ยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็มีน้ำใจซึ่งกันและกันค่ะ
ศูนย์ประสานงานอาสาสมัครทำดีเพื่อพ่อ Volunteer for Dad เปิดรับสมัครจิตอาสาทุกวัน ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา โดยการทำงานของจิตอาสาจะหลากหลายและแตกต่างกันไป ตามความถนัดของแต่ละบุคคล มีทั้งจิตอาสาบริการประชาชน และจิตอาสาเก็บขยะแยกขยะ จิตอาสาล่ามแปลภาษา จิตอาสาโรงครัว หรือจิตอาสาขับรถจักรยานยนต์รับส่งฟรีเป็นต้น